สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นการเฉลย Quiz ข้อที่สองนะครับหรือข้อสอบย่อยเก็บคะแนนของพวกเรานะครับ เราก็เริ่มกันเลยเนาะโจทย์ที่ผมให้ไปนะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ของกระบอกสอง สองกระบอกนะครับก็คือมีการเคลื่อนที่แบบ A บวกนะครับ A ลบนะครับ B บวกนะครับแล้วก็ B ลบซึ่งวงจรนี้นะครับจะสังเกตว่ากระบอกสูบ A มีการเคลื่อนที่เข้ามีการเคลื่อนที่ออก แล้วก็เข้านะครับติดกันนะครับในลำดับติดกันนะครับ แล้วก็ B เคลื่อนที่ออกนะครับลำดับถัดไปก็ B เคลื่อนที่เข้า เคสอย่างเงี้ยนะครับจะเกิดสัญญาณลมสู้กันนะครับ ซึ่งในความรู้ที่ผมสอนนักศึกษาไปเนี่ยผมก็สอนวิธีแก้ปัญหาไปแล้วว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ roller ทางเดียวนะครับ หรืออาจจะใช้วงจรที่มีการยอมให้สัญญาณลมผ่านชั่วขณะเนี่ยในการแก้ปัญหาได้นะครับ โดยการใช้ดัก timer เข้ามานะครับ timer delay เข้ามาเนาะ ทีนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาเฉลยนะครับเราใช้วิธีไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะไกด์ให้แล้วกันเนาะ ในเบื้องต้นนะครับให้นักศึกษานะครับเขียน Signal Flow Diagram ขึ้นมาก่อนแล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็นวิธีปกติก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยมา recheck วงจรเนาะว่าวงจรเนี่ยมันมีการทำงานยังไงแล้วจุดไหนที่เป็นปัญหานะครับแล้วเราค่อย อ่า มาดูกันนะครับว่าจะแก้ที่จุดไหน วิธีแรกนะครับให้นักศึกษาเขียน Signal Flow Diagram ขึ้นมาก่อนโดยการที่เราก็ลอก Sequence นะครับตัว Alphabetic Sequence นะครับใส่เข้ามานะครับลักษณะนี้ จากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมครับกำหนด start หนึ่งจุดสอง เนาะ แล้วก็ลากการไหลของสัญญาณนะครับลักษณะนี้เนาะ อ่ะ A ลบนะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ B บวกคู่ B บวกก็จะเป็น สองจุดสอง B ลบจะเป็น สองจุดสาม นะครับแล้วก็ A บวกนะครับจะเป็น หนึ่งจุดสี่ เนื่องจากว่า หนึ่งจุดสอง ถูกใช้ไปแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะเอา Signal Flow Diagram ตัวนี้ครับเอามาดีไซน์ Pneumatic Diagram เนาะ อ่ะทีนี้เบื้องต้นผมจะดีไซน์ให้เป็นพื้นฐานก่อนก็คือใช้ความรู้พื้นฐานดีไซน์เบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์วงจรแล้วก็แก้ปัญหาวงจรนะครับ ก็เริ่มจากการที่ผมเอา roller ปกติสองทางทั่วไปนี่แหละมาวางก่อนนะครับ ลักษณะนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสาม สองจุดสอง สองจุดสาม นะครับอันนี้เป็น วาล์วลม push button หนึ่งจุดสอง A เคลื่อนที่ออกนะครับ A เคลื่อนที่ออกมาชน หนึ่งจุดสาม แสดงว่าอันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ A ลบเคลื่อนที่ เข้ามาชน สองจุดสอง นะครับ ต่อมา B บวกนะครับ ก็คือ B เคลื่อนที่ออกไปชน สองจุดสาม ทีนี้ B ลบ เคลื่อนที่เข้าเนาะ มาชน หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อ่า ผมก็ต่อวงจรที่มีอยู่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ roller ไว้ก่อน เดี๋ยวตรงไหนมีปัญหาแล้วเราค่อยมาแก้เป็น roller ทางเดียวนะครับ อ่า ผมจะเฉลยด้วยการแก้ด้วยวิธี roller ทางเดียวก่อนนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าตัว หนึ่งจุดสี่ นะครับ มันจะถูกเหยียบไว้อยู่ในจังหวะแรกนะครับ แล้วก็ สองจุดสอง จะถูกเหยียบไว้นะครับ ถูกกดไว้ตั้งแต่แรก อ่ะ นักศึกษาก็อาจจะเขียนลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บ เนาะ กับอะไรนะ สองจุดสอง อ่ะ ถูกกดเนาะ พอมันถูกกดนะครับ เราก็จะโยงวงจรได้โดยใช้วิธีนี้นะ ก็คือโยงแบบนี้นะครับ เป็นตำแหน่งทำงานของมัน อีกอันนึงนะครับ ก็เป็นตำแหน่งปกตินะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่ะ โทษที ปึ๊บ อ่ะ จากนั้นนะครับ นักศึกษาก็มาไล่วงจรกันทีนี้นะครับ จริงๆ ถ้านักศึกษาเอาตัวเนี้ยนะครับ ไปทำใน Fluid Sim มันจะเกิดปัญหาขึ้นเนาะ เนื่องจากว่ามันจะมีสัญญาณลมสู้กันนะครับ ที่ ที่ main valve นะครับ เกิดขึ้นเนาะ นักศึกษาดูนะครับ ก็คืออย่างนี้เนาะ ในจังหวะแรกนะครับ เราทำการกด Push button นะครับ ทำให้ไอเนี้ยนะครับ มันเลื่อนห้องไป ลมก็จะผ่านไปได้นะครับ แบบนี้ พอผ่านไปปุ๊บ ไอ้ฝั่งเนี้ยนะครับ มันไม่มีลมเนาะ มันก็จะไปดันให้ไอเนี้ยเลื่อนห้องนะครับ ทำให้ลมนะครับ จากตรงเนี้ยครับ จากแหล่งจ่ายเนี่ยนะครับ พอมันเปลี่ยนห้องไปเป็นตัวนี้เนาะ มันก็สามารถที่จะไปยังตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ส่งผลให้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันเคลื่อนที่ออก แต่ว่านะครับ แต่ว่า แต่ว่าตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้นะครับ เราต้องการให้ไอ้เนี่ยมันเคลื่อนที่ออก นะครับ หลังจากที่ เดี๋ยวนะผมเช็คก่อน หลังเป็นเป็นลำดับขั้นที่สามเลยนะครับ แต่ว่าในจังหวะแรกเราจะเห็นว่าตำแหน่ง home เนี่ย ลมนะครับ มันส่งผลให้ B เนี่ยเคลื่อนที่ออกตั้งแต่แรกเลย ฉะนั้นไอ้ตัวที่มีปัญหานะครับ หลักๆเลยคือตัวนี้ สิ่งที่เราจะต้องแก้เลยก็คือว่าทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ให้ไอ้ตัวเนี้ยครับ วาล์วตัวเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งเนี้ยครับ ตำแหน่งปกติของมัน เนาะ ตำแหน่งปกติของมันนะครับ อ่า ฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือเราจะใช้ roller ทางเดียวนะครับ ในการแก้ปัญหา เนาะ สัญลักษณ์ของ roller ทางเดียวนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็น mechanic เนาะ เป็นกลไกนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่าเฮ้ย ในจังหวะไหนที่มันจะต้องมากดนะครับ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าจุดที่มันมาตั้งเนี่ยนะครับ เจ้าเนี้ย จุดที่มันมาตั้งเนี่ย สองจุดสอง เนี่ยนะครับ สองจุดสอง เนี่ย มันจะต้องเป็นจุดที่ไม่ทำงานณตำแหน่งเนี้ย เนาะ ตำแหน่งที่มันถูกเหยียบตรงเนี้ย มันจะไม่ทำงานเนาะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าไอ้ mechanic ตัวเนี้ยครับ มันก็จะ ต้องมาทำงานตอนที่ไอเนี้ยมันเคลื่อนที่เข้า ถูกไหมครับ ตอนที่มันเคลื่อนที่ออกมันจะไม่ทำงาน เนาะ ถูกไหม อ่า เรานึกภาพตามนะครับ ตอนที่ อ่า ผมพูดใหม่นะ ผมพูดใหม่นะครับ ตอนที่กระบอกสูบนะครับ มันเคลื่อนที่ออกเนี่ย นะครับ ตอนเคลื่อนที่ออกนะครับ วาล์ว สองจุดสอง นะครับ จะ ไม่ทำงาน เนาะ ถูกไหมครับ เพราะว่าตอน ตอนนี้นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ตอนเคลื่อนที่เข้านะครับ ถึงจะ ทำงานนะครับ มันก็ถึงจะกด ฉะนั้น ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ใช้ roller ทางเดียวนะครับ ที่ทำงานตอนเคลื่อนที่เข้านะครับ แล้วเราลองเช็ควงจรดูนะครับ ผมกดสวิตช์นี้ไปปุ๊บ ลมก็จะเคลื่อนที่ผ่านตัวนี้มาได้เนาะ ทำให้ไอ้นี่เลื่อนห้อง แล้วก็ลมจากแหล่งจ่าย มาผลักดันให้ A เคลื่อนที่ออก นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกครับ ตอนแรกมันไม่ทำงานเนาะ ฉะนั้น ตรงนี้เราก็ต้องแก้วงจรใหม่นะครับ เป็นลักษณะนี้ ถูกไหมครับ เป็นการตัดวงจรลมตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งมันจะ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ มันจะเปลี่ยนเลื่อนห้องได้ก็ต่อเมื่อ กระบอกสูบลมเนี่ย มันเคลื่อนที่เข้ามาเหยียบ เจ้า roller ทางเดียวตัวเนี้ยครับ มันถึงจะเลื่อนห้องทำให้ลมผ่านไปได้ อ่า ฉะนั้นเช็ค sequence นะครับ เลื่อนปุ๊บ อย่างนี้เนาะ ลมก็จะผ่านตรงนี้ออกไปได้นะครับ ทำให้ไปโดน หนึ่งจุดสาม พอ หนึ่งจุดสาม โดนนะครับ ก็จะส่งผลให้ไอเนี้ยนะครับ มันเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ลมจากแหล่งจ่ายนะครับ เคลื่อนที่มาดัน main valve ส่งผลให้ กระบอกสูบ A เคลื่อนที่เข้านะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเข้าออกของ A เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ พอมันเคลื่อนที่เข้านะครับ มาชน roller ทางเดียวที่เป็นปกติโดนเคลื่อนที่เข้ามันจะเป็นการทำสั่งการทำงานของวาล์วเนาะ มันก็จะสั่งให้วาล์ว สองจุดสอง เนี่ยนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเนาะ แล้วก็ทำให้ลมเนี่ยเคลื่อนที่ไปดัน main valve นะครับ สองจุดหนึ่ง ได้นะครับ แล้วก็ลมจากแหล่งจ่ายก็จะไปดันให้ B เคลื่อนที่ออกนะครับ พอ B เคลื่อนที่ออกนะครับ B เคลื่อนที่ออกเนาะ มันก็จะไปชน สองจุดสาม สองจุดสาม พอโดนชนนะครับ ก็จะเหมือนการเลื่อนตำแหน่งของวาล์วนะครับ ลมนะครับ ก็จะไปดันเมนวาล์วตรงนี้นะครับ กลับสู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็อากาศก็จะทำให้ B เคลื่อนที่เข้านะครับ B ลบนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหานะครับ สัญญาณลมต้านกันนะครับ ที่เมนวาล์วนะฮะ โดยแก้ปัญหาวงจรที่เป็น A บวก A ลบ B บวก B ลบนะครับ ซึ่งใช้ อ่า ซึ่งใช้ตัวนี้ครับ roller ทางเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดนักศึกษามีข้อสงสัยว่าอาจารย์แล้วทำไมถึง อ่า แล้วถ้าเกิดเราอยากจะใช้แบบว่าให้สัญญาณลมมันผ่านชั่วขณะทำยังไงครับ นักศึกษาก็แค่เอาวงจรเดิมนะครับ วงจรเดิมที่เราดีไซน์ปกติเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก๊อปดีไหม ก๊อปน่าจะไวเนาะ ผมขออนุญาตก๊อปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำในหน้าใหม่นะครับ อ๋อ มันไม่มาทั้งหมดนี่หว่า หรือว่าเราต้องก๊อปเป็นรูป จะเป็นลักษณะนี้แล้วกันนะ ทีนี้ทำยังไงนะครับ นักศึกษาก็มาดูเนาะ สักครู่นะครับ ผมลบตรงนี้ก่อน อ่ะ นักศึกษาก็ใช้วาล์วเดิมนี่แหละนะครับ สักครู่ปึ๊บ ปกติเนาะ ไอ้นี่มันก็โดนกดอยู่แล้วนะครับ เป็น เป็นการทำงานแบบ ปกติของเราเลยนะ แต่ทีนี้เราจะทำการแทรกนะครับ เราจะทำการแทรกตัว time delay valve เข้ามานะครับ ที่เป็นโมดูลชุดนะ เป็น combination นะครับ ระหว่างตัว valve สามทับสองนะครับ เนาะ วาล์ว สามทับสอง ปกติเปิดนะครับ กับ อ่า เขาเรียกอะไร ที่มันเป็นการควบคุมการไหลนะครับ เนาะ เป็นวาล์วควบคุมการไหลนะ ที่มันมีแท้ง แท้งลม แล้วก็มีสัญลักษณ์ลักษณะเนี่ยนะครับ มา combination มาวางดัก ดักตรงนี้เนาะ แล้วก็เชื่อมนะครับ กับตรงนี้ แล้วก็ดักไปลักษณะเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ อ่า หน่วงนะครับ หน่วง หน่วงเวลาตรงเนี้ย ให้วงจรมันขาดก่อน ผมลืมอีกนิดนึงนะครับ พอเราแก้เป็นวงจรตอนแรกแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ต่ออย่างนี้เนาะ เนื่องจากว่ามันถูกกดอยู่นะครับ มันถูกกดอยู่เนาะ มันก็จะต่อเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ ไอ้นี้ก็จะมาต่อตรงนี้ นะครับ เนี่ยลักษณะเนี่ยนะครับ นักศึกษาก็ลองเอาวงจรเนี่ยนะครับ เนาะ เรานึกภาพออกนะครับ ก็แค่ ถ้าเราไม่ดู ไม่ดูสีม่วงนะ ถ้าเรายังไม่ดูสีม่วงนะครับ เราดูแค่เส้นสีน้ำเงินนะครับ ไอ้วงจรที่ว่าเนี่ยก็คือวงจรที่เราออกแบบมาตอนแรกแล้วมันมีปัญหานั่นแหละนะครับ นักศึกษาแค่ขยับอันนี้ลงมาข้างล่าง แล้วก็เอามาแทรกด้วย อ่า time delay valve นะครับ หรือตัว timer นะครับ ที่ ที่เอามาหน่วงนะครับ การทำงาน หรือตัดวงจรชั่วขณะนะครับ เพื่อที่จะ อ่า เพื่อที่จะทำให้วงจรเนี่ยมัน มันแก้ปัญหาตรงนี้ออกไปได้นะครับ ก็ฝากเอาไปใส่โปรแกรมดูนักศึกษาก็จะเห็นข้อ อ่า การแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ